ค่ะ
โอ้โหเสียงชัดแจ๋วเลยนะครับหนูชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ชมที่ชาค่ะ
พูดภาษาฝรั่งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
พูดให้ฟังสิครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าภาษาฝรั่งได้หมดแล้วโอ้ย เราพูดภาษาอังกฤษนะครับเอาโอเค ภาษาอังกฤษครับ What's your name?
My name is Lisa สุนทิชานามสกุลค่ะ
Where are you come from? Where are you come from?
From America.
โอ้มาจากอเมริกา เก่งเลยปรบมือให้น้องพิชาหน่อยครับเก่งมากเลยอ่า อ่าแล้วน้องเนี่ยเดี๋ยว ครับรักคุณแม่ไหมครับ ตอบครับ ชื่ออะไรครับ
เออ
อ๋อน้องคนนี้รักคุณแม่ไหมครับ รักไหมครับ งงคำถามเด้สงสัยอ้าวเชิญคุณแม่ครับเชิญคุณพาลูกไป พักผ่อนครับ เออพักผ่อนเลยครับ